ไงมั่งหลังจากที่เดินทางมารอนแรมข้ามคืนข้ามวันกันเลย
ครับผม
มาถึงลำปางแล้วครับ หนาวมากครับ
มาถึงลำปางลำปางหนาวเหรอ
<laughs>
แนะนำฟังเสียงแต่ละคนกันก่อนดีกว่าเอาเป็นฮัทก่อนแล้วกัน
ครับผม สวัสดีครับฮัทเดอะสตาร์8ครับ
อ่า
ครับ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ Stop the Star 8 ค่ะ
ครับเมื่อกี้เราเปิดตัวของฮั่นไปเพลงบิดนะฮะ
อ่า
ครับ สวัสดีครับ ผมฮั่นเดอะสตาร์8 ครับ
อ่า
ครับผม
ครับผมสวัสดีครับผมแคนเดอะสตาร์8 ครับ
แคนเดอะสตาร์8วันนี้แคนก็มีแฟนคลับมาด้วย
ครับผมมาทุกคน
ต้องบอกว่าวันนี้มาแค่4คนจากเดอะสตาร์ทั้งหมดกี่คนนะ
8
8
8
คน
ครับ
8คน
คนครับ
ค่ะ
มา4คนเนี่ยบอกตรงๆว่าแฟนคลับที่มาวันนี้มากันครบตั้งแต่วัยทารกจนถึงวัย
ครึ่งหนึ่ง
โอ้
ชรา
อุ้มลูกมาเชียร์อะไรอย่างเงี้ย
มาเชียร์กันเลยเพราะว่าต้องปีนี้ปีที่ผ่านมาเนี่ยเดอะสตาร์8นี่กระแสแรงมาก
ไวทา
ครับผม
จะบอกว่าแรงกว่ารุ่นก่อนๆก็ว่าได้นะครับเพราะว่า
อืม
โอ้ย
มีการโปรโมทกันพอสมควรเลยทีเดียว
ใช
ครับ
่
ต้องถามฮะ เราแต่ละคนเนี่ยเคยผ่านเวทีเดอะสตาร์มาแล้วกี่ครั้งแต่ละคน
อ๋อ
เอาเป็นฮัทก่อนฮัทกี่ครั้งละ
ฮัทสองครั้งครับ เคยมาตอนครั้งหนึ่งเดอะสตาร์4ครับผม
เดอะสตาร์4ตอนนั้นเราตกรอบเพราะว่า
ใช่ ตอนนั้นตกรอบเพราะว่าก็ไม่ได้เตรียมตัวมาครับ เห็นเขาแบบ เอ้ย มีเดอะสตาร์เนี่ย ก็เลยอยากมาลองดู มาเล่นๆ ก็ไม่ได้ตั้งใจอะไรมากครับช่วงนั้น
เรา ได้ยินชื่อว่ามีเดอะสตาร์
ใช่แต่ว่าจริงๆ
แต่ทีนี้
แล้วก็เป็นแฟนคลับเดอะสตาร์มาตั้งแต่เดอะสตาร์รุ่นแรกๆแล้วครับ
พอจะบอกได้ไหมว่าตอนนั้นเชียร์ใครบ้าง มีเชียร์ใครบ้าง
สำหรับเดอะสตาร์4ครับ ก็เชียร์พี่แก้มครับ
แก้ม
ใช่ครับ
ตอนนี้ก็เลยเป็นแฟนคลับพี่แก้มอยู่ใกล้พี่แก้มตลอดเลย
ก็พี่แก้มด้วย พี่รุจด้วยครับ
อ๋อโอเคแต่ที่แน่ๆเลยวันนี้ก็เลยมาเป็นเหมือนไอดอลคนต่อไปที่จะมีคนอีกหลายๆคนชื่นชอบติดตามเราเหมือนกัน
ใช่ครับ อันนี้ก็ดีใจมากครับ
ใช่ไหมฮะ นะครับแล้วตัวสต็อปอ่ะ
สต็อปมาครั้งแรกค่ะก็
ครั้งแรกเลย
ติดเลยค่ะ
ก็ถือว่าผ่านโปรตั้งแต่ปีแรกกันเลย
<laughs> ทุกอย่างหนูว่ามันขึ้นอยู่กับอะไรหลาย ๆ อย่างนะคะทั้งความสามารถและก็ดวงอะไรอย่างงี้ด้วย
จำคอมเมนต์ของ commentator เราได้ไหม3คนตอนแรกๆที่เข้าไปรอบแรกที่ไปทดสอบ
ที่ภาคเหนือค่ะ
เขาว่าไงบ้าง
ก็จะมีทั้งชมและก็ติค่ะ คือถ้าข้อติก็เหมือนแบบว่ายังดูกังวลแล้วทำให้ดูแบบประหม่าค่ะ
มีเขาติเราไหมเธอสวยไปอะไรอย่างงี้มีไหม
อ๋อไม่มีค่ะหนูก็ไม่ได้สวยขนาดนั้น
อ๋อคงไม่เกิดขึ้นอย่างนั้นแหละ
เอาละ
ใช่ค่ะ มันคงไม่เกิดขึ้นแน่นอน
อ๋อไม่ขนาดนั้นนะฮะ
<laughs> ค่ะ
เลยส่วนของท่านล่ะครับ
หมายถึงคำคอมเมนต์นะครับ
เวลา มีเราไปสมัครกี่ครั้งละเค
ครั้งนี้ครั้งแรกครับ
ครั้งแรกเหมือนกัน
เหมือนกันค่ะ
ครับผม
มีคอมเมนต์เขาว่าไงตอนแรกจำได้ไหม
โอ้มีครับมีครับ แต่ของผมก็จะโดนด้านโดนคอมเมนต์เยอะตรงแบบ ร้องเพลงเหมือนหมาหอบ
ฮะ
จะ
มาหอบ
รถ
มาหอบ
หมาหอบกิน
ขนเป็ด
หมาหอบกิน
คือตอนนั้น เอาเพลงอะไรไปร้อง
เอาเพลงของก๊อฟไมค์ครับยิ่งรัก
กอล์ฟไม้ชื่อเพลงว่า
มา
ยิ่งรักยิ่งเจ็บครับ
เดี๋ยวใกล้ๆไมค์หน่อยใกล้ๆไมค์แล้วก็ลองขอสักท่อนหนึ่งตอนที่อยากฟังตอนหมาหอบก่อน
มา
ตอนเอาสมมติว่าตอนหมาหอบลองร้องให้ผมฟังสักท่อนเดี๋ยวผมทำหมาหอบให้
ตอนนี้มันอาจจะไม่เหมือนตอนนั้นแล้วนะครับ
นี่
เอ้ยไม่ เป็นไร
ทำไมครับพี่ทำไมครับทำไมครับพี่ครับ
ทำไมเหรอครับ
อ๋อมันก็ต้องดีขึ้นสิครับแหม
เอ้ย
เอางี้ขอลองสักท่อนก๊อฟไม้ตอนนั้นเลย
ครับ บอกกับฉันว่าเธอไม่รักก็จบ ไม่ใช่
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่อย่างนั้น
อันนี้คือหมาหอน
หอม
อ๋อเหรอ
ครับผม
นึกว่าหมาหอนเป็นงั้นไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
อ๋อแต่คือตอนนั้นก็คือประมาณว่าเราอาจจะเสียงไม่ถึง
ใช่ครับผม
หายใจไม่ทัน
ใช่
ตื่นเต้น
ไม่รู้จักการหายใจแล้วก็ตื่นเต้นควบคุมสติตัวเองไม่ได้อะไรเงี้ยครับ
อ๋อ แต่ว่าหลังจากวันนั้นมาแล้วก็เข้าสู่บ้าน
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมไม่ใช่พี่
ไม่ใช่ ไม่ใช่ครับ
ดูจริงจังมากเลยเมื่อกี้
ก็เข้าสู่บ้านแล้วก็
มีส
ก็เจอครูแหม่มเจอครูหลายๆคนครับเขาก็สอนบ่มมาอย่างดีแล้วก็ออกมาแบบนี้ครับผม
อืม ครับ แล้วแคนอ่ะแคน
ของแคน3 ครั้งครับ
สามครั้งตั้งแต่เดอะสตาร์
6 7 8เลยครับ
โอ้โหเลขเรียงมาอย่างสวยงามเลย
ใช่ฮะ เรียงสวยมากครับ
ความพยายามสูง
คิดว่าเดอะสตาร์9 จะเอาอีกไหม
สตาร์9คงตอนนี้ไม่เอาแล้วครับ
เอาสิ
เมื่อได้แล้วนะฮะตอนนั้นพอจำได้ไหมครับว่าเรามีคอมเมนต์กันมายังไงบ้าง
ตอนนี้ได้แล้วใช่ครับ ตั้งแต่ปี 7 นะครับปี7มันเป็นปีที่ทำให้เรารู้ตัวว่าเราต้องทำอะไรเพราะว่าเขาบอกว่าเวลาเราขึ้นเวทีเนี่ยเรายังดูกังวลทุกอย่างแล้วก็ทุกอย่างมันบดบังความเป็นตัวเองหมดเลยกลายเป็นว่าเรากลัวที่จะร้องเพลงออกไป
ครั้งแรก อืม ครับ
มันเลยทำให้โชว์ไม่สนุกและกลายเป็นจ่อยๆไปเลย
อืม
ก็คือเราเกรงด้วยตัว
เราเกรงเรากลัวอะไรอย่างเงี้ย
performance เราเนี่ยออกไม่เต็มที่
ไม่เต็มที่ครับก็เลยแบบไม่ได้ปี7มันก็เลยทำให้เราพยายามทะลุไอ้ตรงนั้นเพื่อมาปี8ให้ได้
แล้วเพลงที่เราเลือกผ่านรอบเข้ามาคือเพลง
ครับ เพลงที่เลือกผ่านรอบเข้ามาเพลงมันคอยดูแลและรักษาดวงใจครับ
ฤดูอกหัก
ของพี่เบิร์ด
พี่เบิร์ดครับผม
แล้วมีคอมเมนต์จากเพลงนี้ว่า
เขาโอเคครับโอเคกับเพลงนี้มากเหมือนกับว่าฟังแล้วรู้สึกสบายดูเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น
ผมว่าแคนเขาเลือกเพลงเข้ารอบได้ถูกต้องเพราะว่าบุคลิกของแคนเขาเนี่ยเลือกเพลงถูกใจผู้ใหญ่หลายคน
อืม
แม้แต่แฟนคลับวันนี้มาจากพะเยา
ครับผม
อาจารย์ทั้งนั้น
อาจารย์นั้นโอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เป็นครูทั้งนั้น มาจากพะเยามาจากราชภัฏลำปางเป็นครูสอนนักเรียนทั้งนั้นเขาบอกว่านี่เลยหมั่นคอยดูแลนักเรียนเขาด้วยเพราะว่าแฟนคลับเขามาเยอะด้วยนะฮะ
อ๋อ ครับผม
อันนี้ดีกว่าเดี๋ยวเราจะมาคุยในเรื่องส่วนตัวของแต่ละคนกันด้วยนะครับแต่
อ๋อ
ครับ
เนี่ยวันนี้ผมมีเพลงพิเศษพิเศษมอบให้นะครับเพราะว่าทั้ง4คนก็ตอนนี้มีเพลงเป็นของตัวเองเรียบร้อยแล้วด้วย
ใช่ครับ
ใช่แล้วค่ะ
เมื่อกี้ผมเปิดเพลงบิดไปแล้ว ทีนี้เราเอาเลือกของ Stop หน่อยดีกว่าเพราะเผื่อผมจะมีเรื่องเมาส์มอย Stop นิดนึง
มอมหอยค่ะ
เมาส์มอยหน่อยเพราะว่ามีคนเขารู้ลึกรู้จริงแล้วให้ข้อมูลผมมา ว่า
อ้าว
อ๋อ
Stop นี่ไม่ธรรมดา
อ่ะฮะทำไม
ค่ะ
ธรรมดา
มีธรรมดา
Yeah.
เออ
เธอเนี่ยไปไหนมาไหนเนี่ยอบอุ่นสบายใจ
อ๋อ
ครับ
อ๋อ
พวกสัมภเวสีไม่กล้าเข้าใกล้
ครับผม <laughs>
อ๋อโอเค
แต่แกสามคนมาพร้อมกับ Stop นี่ผมไม่เข้าใจว่าอยู่ด้วยร้อนไหม
ครับ ไม่ไม่ไม่โอ้ยไม่ใช่
<laughs> ไม่ร้อนนะ
เย็นครับเย็นเย็นสบายครับ
เย็นสบาย
เย็นสบายใช่ไหมฮะ
ใจครับ
แหม
ค่ะ
ไม่ใช่ผีไม่ใช่
สบายใจครับ
สต็อปตัวนี้ก็คือมีเพลงที่ชื่อว่า
ผีครับ
Don't stop.
Don't stop ค่ะหยุดไม่ได้แล้ว
Don't เป็นเพลงที่น่าจะชื่อเดียวกับเราด้วย
ใช่ค่ะก็ตาม character แล้วก็ความเป็นตัวของตัวเองเลยค่ะ
ตัว stop คือแปลว่าหยุดแต่วันนี้เราหยุดไม่ได้แล้ว
หยุดไม่ได้แล้วค่ะ
เดินหน้าต่อไป
อ๋อ
จัดให้กันนะฮะเดี๋ยวสักครู่มาคุยกันต่อครับกับ
เดิน
The Star 8 ครับ ได้แล้วกับ Stop นั่นเองนะฮะพอให้ได้จังหวะคึกคักขยับได้แบบมีเดียมมีเดียมหน่อย
มีเดียวค่ะ
แต่ว่าก็มีท่าเต้นด้วยเพลงนี้
มีค่ะมี
เพราะว่าเมื่อกี้แหมเปิดไปสักหน่อยหนึ่งมือไม้เริ่มมาแล้วนะฮะ
เป็นคนที่หยุดไม่ได้แล้วกับท่าทาง
เริ่มจะแกว่งไปแกว่งมาไปเจอคนข้างๆเริ่มจะมีร่องรอยของการประสานงากันอ่ะเมื่อกี้ผมเกริ่นเอาไว้ว่าตัว Stop เองเนี่ยมันมีอะไรที่พิเศษกว่าชาวบ้านเขานิดนึงเป็นผู้หญิงที่ชอบพระเครื่องมาก
ค่ะชอบมากค่ะ
คือเป็นยังไงฮะเพราะปกติเราจะน้อยมากที่จะเห็นผู้หญิงที่ชอบ ในการที่จะสะสมพระเครื่องอะไรอย่างเงี้ยโดยมากเป็นผู้ชายอายุมากๆแก่ๆนิดนึง
ค่ะอายุแก่ๆด้วยเหรอคะ <laughs> อันนี้หนูว่าอยู่ที่ความศรัทธาแล้วก็การบูชาของหนูคือหนูชอบด้วยค่ะตั้งแต่เด็กแล้วอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าคุณแม่ก็ปลูกฝังตั้งแต่เด็กก็เลยแบบว่า
อือฮึ
ถ้าจะเอาที่มาเลยไหมคะที่มาว่าทำไมถึงเริ่มชอบก็คือเหมือนวันนั้นวันที่หนูประมาณอยู่ประถมอะค่ะก็จะทุกคนจะได้ไปทัศนศึกษาที่ต่างจังหวัดกันก็วันนั้นก็ไปเที่ยวที่อยุธยาค่ะก็ได้ไปสักการะ
ครับ ครับ อืม
องค์ที่อยุธยาค่ะไปวัดอะค่ะ
แล้ว
แล้วก็พอไหว้พระเสร็จแล้วทุกคนก็จะมามุงกันแบบดูพระเครื่องอะไรเงี้ยคือเด็กๆทุกคนนะคะแบบไม่ว่าจะผู้หญิงผู้ชายเด็กๆอะค่ะก็มายืนมุงดูแล้วแบบว่า
ครับ
พี่คนที่เขาเป็นคนเหมือนเจ้าของคนขายอะไรเงี้ยเขา
ครับ
ก็แบบมองหน้าทุกคนแล้วเขาอยู่ดีเขาก็เรียกหนูอะเขาก็บอกว่าเนี่ยรู้สึกถูกชะตาก็เลยแบบว่าให้พระเครื่องใช่ในทั้งหมดคือยืนมุงประมาณ30-40คนคือมีหนูได้อะไรเงี้ยหนูก็แบบว่าเออมันก็แปลกดีแล้วหนูก็ชอบด้านนี้อยู่แล้วหนูก็ไม่เข้าใจว่า
อ่า ครับ เออจู่ จู่เขาเรียกเราคนเดียวเลย
มันสื่อกันได้ยังไงค่ะใช่ค่ะ
ให้เราเลยเป็นพระอะไรครับจำได้ไหม
เป็น น่าจะเป็นคือเป็น ถ้าพระอะไรจำไม่ได้คำว่าปฐมมากๆแล้วอะค่ะแต่ยังอยู่ที่บ้านนะคะ
อ๋อ แต่ถ้าพูดถึงปัจจุบันนี้เราชอบ
ค่ะเป็นองค์สีน้ำตาลใช่
ที่จะเป็นพระแนวไหนยังไงครับที่สะสมอยู่
หนูมี
บิณฑบาตได้ไหม
ดิน มีนะคะหนูมีบาทพระ
ไม่ใช่
ถ้าบิณฑบาตได้นี่สนุกเลยนะ
นะคะ
คงลำบากหน่อยนะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่แล้วครับ
สะสมหลายองค์เลย
หลายหลายองค์ค่ะก็มีทั้งจีนไทยอินดูค่ะใช่
อ๋อ อ๋อก็คือสะสมหลายอย่าง
หลายอย่างค่ะ
ก็คือเหมือนกับเป็นของสะสมที่เราชื่นชอบด้วยตัวเราเองด้วย
ใช่ค่ะยัง
เวลาไปวัดเก่าๆที่ไหนตัวสต็อปเองสังเกตได้เลยฮะเธอจะถือจอบไปด้วยไปขุดตามโบสถ์
ทำไม อ๋อไม่ค่ะหนูก็ไม่ขนาดนั้นค่ะก็จะแบบว่าไปทำบุญที่ไหนก็จะแบบว่าได้พระตามสถานที่นั้นมาอะไรเงี้ยด้วยค่ะก็บูชามาค่ะ
เพื่อได้ อ๋อ อืมนะครับ เวลาขึ้นเวทีประกวดเนี่ยมีพระเครื่องไปด้วยไหมฮะ
อ๋อไม่ได้พกขึ้นไปค่ะเพราะว่าเหมือนเราต้องแต่งตัวตาม costume ที่เขาจัดไว้ให้ค่ะก็มีไหว้ก่อนขึ้นค่ะก็จะ
อ๋อ ก็มีบ้างเป็นธรรมดาแล้วอย่างคนอื่นมีบ้างไหมฮะอย่างเช่น
ค่ะ
เคยเล่นของอะไรกันบ้างไหมอย่างฮั่นอย่างเงี้ยมีไหม
เล่นของเหรอครับ
มีไหม
อันนี้อัน
เล่นของนี่ไหน
ถ้าเล่นของคงเป็นน้องสมายแล้ว
ฮัทครับฮัท
ฮัทมีเหรอ
ล่ะครับ
เล่นของน้องสมาย
ฮัทเล่นของเล่นครับ
ฮัทเล่นของเล่น
เออ
เวลาขึ้นเวทีปุ๊บเอาอะไรขึ้นไปฮะ
เอา มังกรขึ้นมา
Angry Bird ขึ้นไปเล่น
เอามังกรใช่ไหม
นี่ครับของเล่นฮัทก็มี
นะ อะไรเดี๋ยวเขาเห็นนะมีกล้องเว็บแคมด้วยนะ
อ๋อเหรอครับ
<laughs> ให้ดูอะไรโชว์อ๋อเป็น
นี่เล่นยังไงอ่ะ
ของเล่นนี่
อะไรครับเป็นอะไรฮะ
น่ารั
น่ารักอ่ะน่ารักอ่ะน่ารั
ก
กอ่ะ
เขาจะเป็นผู้ชายน่ารัก
ดู ทางเว็บแคมแล้วกันคุณผู้ฟังจะได้รู้เขาทำอะไรกันอยู่
ไหนเว็บแคม
ตัวฮั่นนี่ก็คือก็ ประสบการณ์เวทีแรก
ครับมา
เคยมีเวทีอื่นไหมหรือว่าเคยที่จะต้องตั้งเป้าเป็นเดอะสตาร์ก่อนไหมหรือยังไง
จริงๆก็มีประกวดมาเรื่อยๆครับก็
อือฮึ
หาประสบการณ์หลายๆแบบอะไรเงี้ยครับแล้วก็ตัวผมเองก่อนหน้านี้ก็จะ เป็นครูสอนเต้นครับแล้วก็
อ้าวจริงเหรอ
ใช่ครับเป็นแดนเซอร์ให้ศิลปินในเครือแกรมมี่ครับผม
ก็แปลว่าเรามี step มีจังหวะในการท่วงท่ากับดนตรีและการร้อง
ใช่ครับใช่ครับ
ก็มีพื้นฐานอยู่แล้ว
ก็ไม่ได้ขนาดนั้นครับแต่ว่ามันเหมือนตอนแรกสุดก็คือเราก็เป็นนักเรียนคนหนึ่งเหมือนกันครับก็เข้ามาเรียนเต้นอะไรเงี้ยครับแล้วก็
อือฮึ
มันก็พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็ได้มีโอกาสพี่เขาให้โอกาสก็เป็นแดนเซอร์แล้วก็เป็นครูสอนเต้นอะไรเงี้ยครับผม
ครับ แต่ตอนนี้เพลงของเราไม่ว่าจะ
ใช่ เอ้ยไม่ใช่ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวนะเพลง
เพลงบิดครับ
บิด
บิด
ผม
ไม่ว่าจะเดี๋ยว
ใช่ครับ
บิดเมื่อกี้ผมเปิดบิดมาเมื่อกี้ผม
ไม่เป็นไรครับผม
มันหลายเพลงเยอะอะผมตามไม่ทันจริง
ใช่ผมเข้าใจครับ
เพลงบิด
ใช่ครับ
เราเป็นคนดีไซน์กันเต้นด้วยไหม
ในเพลงนี้ออกแบบ ก็จะเป็นช่วยในเรื่องของไอเดียมากกว่าครับว่าอยากได้อะไรบ้างก็จะบอกพี่เขาแล้วก็ตัวพี่
เออ เออเออ
choreograph เองก็เป็นพี่บัสโซครับเขาก็จะบอกว่าอันไหนที่เหมาะกับตัวเราและอันไหนที่ไม่เหมาะกับตัวเราครับ
อืม
ใช่
แต่เราก็เป็นคนที่ออกดีไซน์บ้างส่วนหนึ่ง movement ด้วยตัวเราส่วนหนึ่งเหมือนกัน
ใช่ครับผมจะมีในบางช่วงที่เขาปล่อยให้เราฟรีสไตล์อะไรเงี้ยครับผม
อือฮึในส่วนของแคน
ครับผม
ก็จะเป็นเพลง
เพลง
ฟังง่ายฟัง easy listening
เพลงช้าครับเพลงช้าเลย
ช้าๆอยู่แล้ว
ใช่ครับ
แต่ว่าตัวเราเป็นคนชอบเพลงช้าไหมตั้งแต่แรก
จริงๆชอบเพลงอยู่สองแบบครับก็คือเอ้ยจริงๆผมชอบทุกแนวเลยเพราะว่าเวลาเล่นดนตรีเนี่ยเราจะชอบเล่นให้ครบเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะชอบทั้งเพลงร็อกเพลงสบายๆเพลงช้าเลยเพราะฉะนั้นทุกอย่างคือเราชอบหมดเลย
คือ อือฮึ อือฮึ เพราะเพลงของเราเปิดตัวก็คือเพลงช้าอยู่แล้ว
เพลงช้าเป็นเพลงช้าครับเป็นเพลงช้าที่เน้นเส้นสายเลย
นะครับแต่ ทีนี้การดีไซน์การร้องของเราล่ะครับ
ครับ
จะต้องมีไอดอลของเราคือเห็นบอกว่าเพลงที่คัดเลือกมาประกวดตอนนั้นเป็นของพี่เบิร์ด
พี่เบิร์ดครับ
เรามีไอดอลไหมไอดอลคือ
ไอดอลที่จริงแนวเพลงที่เราเป็นไอดอลจริงๆคือเพลงวงบางแก้วครับ
อ่ะฮะ
วงบางแก้วก็คือเขาจะ
สองพี่น้องฝาแฝดคู่นี้
ใช่ใช่คือผมจะชอบเพลงที่เนื้อหาค่อนข้างจะฟังง่ายแล้วก็ใช้คำพูดที่เข้าใจง่าย
ตรงไปตรงมา
ใช่ครับ
อืม
เพลงนี้ก็เลยมีส่วนเกี่ยวกับตัวเรา
ใช่ซึ่งเพลงนี้ก็เล่าจะเล่าเรื่องราวเป็นแบบไปเรื่อยๆเหมือนกันก็คือเล่ามีย้อนประวัติวันนั้นเป็นยังไงวันนี้เป็นยังไงซึ่งเราก็โอเคชอบเพราะว่าเป็นการเล่าเรื่องราวที่ต่อเนื่องอะไรอย่างเงี้ยชอบประมาณนี้ครับ
ชอบ มีคือไงคล้ายๆแบบเพลงลูกทุ่งอย่างหนึ่งลูกทุ่งนี่ชอบเล่าเรื่องราวให้จบ
เล่าเรื่องราวใช่มันต้องมี
ต่อไป
ท่อนเริ่มท่อนกลางและสรุปอะไรอย่างเงี้ยฮะใช่
มันเหมือนกับเขียนบทความนะ
<laughs> ประมาณนั้น
แล้ว
เขียนเรื่องความ
หลังจากที่เราประกวดแล้วเราไป
ครับ
เขาเรียกว่าอะไรไปเข้าคอร์สในการร้องเพลงมีการปรับเปลี่ยนตัวเองยังไงบ้างเนี้ย
ตั้งแต่เข้าประกวดคือทุกอย่างเปลี่ยนใหม่หมดเลยตั้งแต่การเริ่มร้องเพลงซึ่งจริงๆเราเคยร้องเพลงกันบางทีเราใช้การร้องที่ผิดวิธีครับ
อือฮึ
เราตอนแรกเราก็ไม่เข้าใจว่าการร้องที่ผิดวิธีเนี่ยเป็นยังไง
อืม
แต่เสร็จปุ๊บเนี่ยคือร้องผิดวิธีเราจะร้องแล้วเราจะเหนื่อยเราจะเหนื่อยแล้วเราจะบางทีเค้นเสียงอะไรทำให้คอเสียอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยเข้าไปคือเปลี่ยนการร้องทุกอย่างเลย
ใช่ไหม คือการปล่อยลมเปล่งลมการสูบลมเข้าไป
ครับครูก็สอนแบบใหม่การปล่อยลม ใช่ครับวิช่วงแรกเครียดทำไม่ได้เราเหมือนกันแข่งกับพี่ฮั่นคือ
ครับ
ทำไม่ได้เพราะว่ามันเปลี่ยนวิธีการร้องใหม่เลยซึ่งครูเขาก็จะเจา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 ะเอาจนได้
ก็เห็นว่าแคนเครียดจนถึงต้องมาระบายความเครียดกับสต็อป
ครับระบายอะไรยังไงครับ
ฮะ
มาแกล้งกันบ่อยไม่ใช่เหรอ
อ๋ออันนั้นความแค้นส่วนตัวครับไม่ใช่
อ๋อ เออพี่แคนอ่ะตัวดีเลย
เห็นไหมใครเริ่มใครก่อน
อะไรน้องตลอดครับ น้องเริ่มก่อนตลอดครับผม
พี่แคนเริ่มก่อนค่ะ
เห็นไหมเดี๋ยวผมจะให้พี่ยุ้ยจัดการเคลียร์แล้วกันนะครับดูแลศิลปินวันนี้นะฮะ
ครับผม
ใครเริ่มใครก่อนเดี๋ยวมาเคลียร์เอง
อืม
ครับผม
นะฮะแต่ในส่วนของฮัทเมื่อกี้ไม่ว่าจะ
ค่ะ
ครับผม
ต้องบอกเลยนะฮะวันนี้ฮัทน่ารักมากจ้าเขาเห็นด้วย
อืม
รักฮั่นนี่เขาบอกเลยเป็นกำลังใจฮั่นจากน้องนุ่นไม่ว่าเพราะอะไรไม่ว่าจะเพราะมากเป็นกำลังใจให้กับ8คนทุกคนเลย
ขอบคุณครับ
ป้าเชียร์ฮั่น
ขอบคุณครับ
และส่งกำลังใจให้ฮั่นอยู่นะดูแลสุขภาพด้วยจากป้าแพรว
ครับ
ก็ต้องบอกป้าแพรวดูแลตัวเองด้วยเหมือนกันนะ <laughs> ระวังนะอ๋อนะฮะ ฟังพี่ฮั่นอยู่พี่ฮั่นมาลำปางแล้ว
Yes
พี่ฮั่นทั้งนั้นเลยวันนี้
โอ้โหพี่ฮั่น
อ๋อมา
สักท่อนไม่ว่าจะขอฟังสดๆเดี๋ยวขอเกริ่นก่อนพี่ฮั่นครับ
นี่พี่ฮัทครับ
ฮันครับ
พี่ฮัทครับพี่ฮัท
ฮันฮัน
ผมขอบอกวันนี้หนึ่งนะฮะมีคนเขียนไปรษณียบัตรมาถึงผมบอกว่าเพลงไม่ว่าจะนะเพราะมากแต่ทำไมพี่เอไม่ค่อยหยิบมาเปิด จริงๆหยิบเปิดทุกวันแต่เปิดวันชั่วโมงละครั้ง
อืม
แต่เขาบอกว่าชั่วโมงให้ได้2
อ๋อ
ครั้ง 3 ครั้งได้ไหม
โอ้โห
ก็เลยว่าเอางี้ไหนๆก็ไหนๆเดี๋ยววันนี้ได้ฟังทั้งที่เป็นเพลงเต็มที่
อืม ได้ครับ
สดสดสักท่อนได้ไหม
ได้ครับ
เอาเลยดีกว่า
งั้นจัดครับ
นะ
<clears throat> แล้วจะมีคอรัสครับ <clears throat> แล้วกัน
พร้อมนะ
โอเค
หนึ่งสอง
3 4
ไม่ว่าจะวันพรุ่งนี้ไม่ว่าจะเดือนปีไหน
โย โยโย่
ไม่มีใครที่ไหนสำคัญเทียบเท่าเธอไม่ว่าจะงอนกี่ครั้ง
โย
ไม่ว่าจะมีเรื่องไหน
โยโย่
ให้เธอ จะรักรักเธออยู่เสมอ I wanna be with you.
เอ้
ทีมงานขอกระดาษทิชชู่ให้สต็อปด้วยครับน้ำลายเต็มไปหมดแล้ว
อ๋อ
ขอบคุณมากครับ
โอ้มี beatbox ด้วยอ่ะโอ้ไม่ธรรมดาเธอไม่ธรรมดาขอสต็อปอีกทีได้ป่ะตอน
มีค่ะมี
beatbox อ่ะ
อ่า
เดี๋ยว stop โชว์เดียวดีกว่าครับ
โอ้โห
ได้ไหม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 
โอ้โห
ค่ะค่ะได้ค่ะ
ได้ไหม
มาเต็มเลยครับ
หน่อยหน่อยจัดเต็มหน่อยนี่จัดเต็มหน่อยแล้ว
สวัสดีครับ
P R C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  A N
STOP. ค่ะ
โอ้ย มีใครรู้บ้างสต็อปเขา beatbox ได้ดีมากขนาดนี้
<laughs>
มีส่วนได้ทำเพลงกับเราด้วยไหมกับ beatbox ครั้งนี้
มีค่ะในเพลง Don't Stop ก็ท่อนโซโล่ก็จะมีใส่เข้าไปค่ะอย่างเมื่อกี้เลยค่ะก็เอาในเพลงมาที่มีชื่อตัวเอง
ทำด้วย เราทำเองด้วย
STOP
โอ้ยสุดๆว่ะเราใจได้เลยเจ๋งว่ะเฮ้ยเขาชอบเขาชอบตัวเองมากเลยอ่ะ <laughs> อย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวในเบรกครึ่งตรงนี้จะพักกันก่อนนะครับให้แต่ละคนได้พูดถึงเรื่องของถ้าปีต่อไป
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ อายอ่ะ
The Star 9เกิดขึ้นมาต้องมีอยู่แล้วใช่ไหมฮะการ
ค่ะ
Yeah.
เตรียมความพร้อมกันที่เราจะต้องวันหนึ่งเนี่ยต้องเจอกับ commentator ปากจัดแรงจัดตรงจัดอย่างนี้นะครับเราต้องเตรียมความพร้อมตัวเองยังไงที่จะต้องไปสู้กับเวที The Star 9แต่ละคนช่วยบอกแนะนำ
ครับผม
อ๋อ
น้องๆหน่อยไหม
ได้
ได้
ได้ได้ครับ
ได้นะ
ครับ
สักหน่อยแล้วกันเอาแคนก่อนแคนก่อน
ก็คืออยากจะบอกว่าอย่างแคนมาตั้ง3 ปีแล้วเราก็จะรู้ว่าบางคนอาจจะกลัวครับว่า กลัวว่าไปปุ๊บจะโดนว่าหรือเปล่าจะโดนอะไรหรือเปล่าแต่ว่าถ้าเรากลัวที่จะโดนว่าเนี่ยเหมือนกับว่าเราก็ไม่ได้พัฒนาตัวเองอย่างแคนอย่างเงี้ยไปปีที่7เราก็รู้เพราะว่าที่กรรมการเขาพูดคือเขาพูดตรงๆสิ่งที่เราทำไม่ได้
อืม
เราก็แค่ไปปรับสิ่งที่เราทำให้มันที่มันไม่ได้ให้มันได้แค่นั้นเองไม่ต้องไปกลัวครับมาถึงเนี่ยเราพร้อมลุยทุกอย่างรับรองว่าได้แน่
พูดง่ายนะบอกอย่าไปกลัวเนี่ยแต่จริงๆผมก็บอก
ๆเข้าใจแหละมันก็ต้องมีกลัวบ้างแต่ว่าคือแต่อย่ากลัวแล้วถอยให้กลัวแล้วลุย
อ่า
ครับผมได้ให้ลุย
ให้ลุย ลุยแล้วสู้โอเคครับต่อเลยครับ
ลุยครับสู้ครับ
ครับผมก็อย่างที่น้องแคนบอกครับ แล้วก็จะเพิ่มเติมอีกนิดนึงก็คือ เราเตรียมตัวมาให้พร้อมนะครับสำหรับคนที่จะมาประกวดเวทีเดอะสตาร์9เวทีนี้ก็เป็นเวทีที่ดีเลยครับ แล้วก็อยากจะบอกว่า ถ้าเราเตรียมตัวมาพร้อม ถึงแม้ครั้งนี้ไม่ได้ แต่ถ้าเกิดเราสู้ต่อไปนะครับผมเชื่อว่าสักวันมันจะต้องเป็นวันของคุณแน่นอนครับผม
อืม นะครับ
ยอดครับ
แล้วสต็อปครับ
ค่ะก็อย่างที่พี่บอกนะคะว่าให้เตรียมตัวมาให้พร้อมแต่ว่าเอาจากประสบการณ์ของ Stop เลยคือ Stop เนี่ยก่อนที่จะขึ้นร้องหรือจะโชว์กรรมการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ Stop จะเป็นคนที่ชอบสั่นเป็นคนที่สั่นง่ายมากๆก็คือ ต่อให้แบบหายใจลึกๆแล้วแบบนั่งสมาธิหรือนับอะไรในใจแล้วมันก็ไม่หายสั่นก็คืออยากให้ลองแบบว่าตุ้มเดินออกไปเลยค่ะเดินออกไปเลยแล้วก็
ตุ้มนี่คืออะไรปังระเบิด
ตรงนี้คืออะไรกัน
เดินออกไปแบบว่าด้วยความมั่นใจเลยค่ะ
พังระเบิด
ปล่อยให้มันสั่นอยู่อย่างนั้นนะคะ
อ๋อ
แต่เราร้องออกมาหนูคิดว่าพอเราร้องออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วมันจะชินเองค่ะคือตอนแรกหนูคิดว่ามันก็คงต้องสั่นกันอยู่แล้วทุกคนค่ะแต่ว่าให้ลองร้องมาด้วยใจเลยค่ะแล้วมันก็จะออกมาดีแน่นอนค่ะถ้าเราทำอะไรด้วยใจใช่ค่ะ
อืม คือ ตัว stop ประมาณว่าถ้าสั่นน่ะมันไม่หายสั่นตุ้มตุ้มไปเลย
มันไม่หายสั่นตุ้มตุ้มเดินเข้าไปเลยค่ะ
ตุ้มไปเลย
ตุ้มนี่คือประมาณว่า
<laughs> ไม่ใช่ตดนะคะ
พังประตู
ไม่ใช่ผายลมนะคะ
ไม่มีใครคิดถึงตดเลย
ก็ไม่ได้คิดอย่างนั้นกันนะเธอสงสัยปิดบล็อกปานานไปหน่อย
เราพูดตะพูด
อ่ะต่อเลยป่ะครับ
ใช่ค่ะ
ครับก็อยากจะบอกว่าในเมื่อมีความฝันแล้วนะครับ ก็ต้องทำให้ได้ครับ
นั่น
อย่าไปถอยมันครับ เพราะว่าอะไรที่เรารักแล้วเราชอบแล้วเนี่ย เราต้องมุ่งมั่นไปกับมันครับแล้วก็สักวันมันต้องเป็นของเราแน่นอนครับ
อืม เราเคยมุ่งมั่นแล้วผิดหวังบ่อยไหม คือตั้งเป้าเอาไว้ว่าต้องให้ได้ตังนี้แต่ไม่ได้อะ
ก็มีบ้างครับไม่ได้ก็คือถือว่าเป็นบทเรียนให้เราได้เรียนรู้ครับว่าไม่มีอะไรได้มาง่าย
แล้วทำไง
ๆ ครับ ใช่ครับ
ก็เราก็สู้กันต่อไป
ใช่ครับก็อยากจะบอกว่า
วันนี้ไม่ได้วันพรุ่งนี้ก็ต้องได้แล้วนะใช่ไหมฮะเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งนะครับในเบรกหน้าอาจจะคุยเรื่องของเพลงเรื่องของคอนเสิร์ตด้วยหรือว่าใครที่
ใช่
ครับ
ติดตามผลงานของ The Star 8เนี่ยทั้ง4คนทั้ง8คนติดตามได้ที่ไหนอย่างไรนะครับรวมถึงอาจจะมีเรื่องส่วนตัวเล็กๆน้อยๆคุยกันบ้าง
โอเคครับ
ครับผม
ครับ
ใครดูฟุตบอลยูโรบ้างไหมเนี่ย
ดูอยู่
ดูบอลยูโร
ก็ดูอยู่ค่ะ
เมื่อวานเยอรมันครับ
ดูบอล ยูเยอรมันใช่ไหมเชียร์
เย้เยอรมันชนะค่ะ
ชนะฮอลแลนด์
เดี๋ยวมาคุยกันในครึ่งชั่วโมงหน้า
อยากดูอะต้องไม่ดู
ว้า
M150 Power Radio
โอเคครับ
คนเรา
มีเพลงช้าในครึ่งชั่วโมงหลังก็ทำให้รู้สึกว่ายังคงให้เรารู้สึกเพลินเพลินเพลิน
เพลินเพลิน
อย่างที่แคนบอกก็คือตัวแคนชอบเพลงที่มันฟังดูง่ายๆแล้วก็เรียบเรียงเป็นเรื่องราว
ใช่ครับฟังดูแบบเรื่องราวใช่ครับ
เพลงนี้คือเพลง
เหตุผลหรือข้ออ้างครับ
ก็ในเรื่องของเพลงของเราจะเล่าถึงเรื่องราวเกี่ยวกับ
คือเป็นเพลงของคนที่ถูกบอกเลิกคนหนึ่งฮะที่ปกติในเวลาคนถูกบอกเลิกก็อาจจะมาเศร้าอะไรอย่างนี้แต่ว่าผมเชื่อว่าในใจทุกคนเนี่ยต้องอยากจะถามกลับไปว่าทำไมถึงต้องมาบอกเลิกเขาด้วย
ครับ
ซึ่งเพลงนี้ก็จะเป็นตัวแทนคำถามครับที่จะถามไปว่าที่บอกเลิกเขาเนี่ยมันเป็นเหตุผลหรือว่าข้ออ้าง
ครับ
คือถ้าเกิดเป็นเหตุผลเนี่ยเหมือนกับโอเคเราก็จะได้รู้ว่าจะต้องปรับตัวอะไรให้มันดีขึ้น
มีที่มาที่ไปหน่อยมีเหตุผลหน่อย
อย่างนี้ครับนี่คือเป็นเหตุผลแต่ถ้าเกิดเป็นข้ออ้างเนี่ยเขาก็โอเคก็จะได้ปล่อยเธอไปเลยไม่ต้องมายื้ออะไรกันอย่างนี้ใช่
ใช่ไหมเพราะว่าถ้าเกิดยื้อๆไปก็เสียเวลาเปล่า
เสียเวลาเปล่าๆอะไรประมาณนี้เลยครับ
ฉะนั้นต้องแยกคำว่าเหตุผลกับข้ออ้างต่างหากกันไปใช่ไหมฮะก็ได้เพลงนอกจากความรู้สึกแล้วก็ได้ความคิดอีกมุม
ใช่เลยครับ อีกมุมมองหนึ่งใช่
มองหนึ่งของความรักใช่ไหมครับแต่ถ้าอย่างบิดละฮะนี่เพลงจังหวะเลยฮะมันได้เหตุผลอะไรบ้างไหมครับ
ใช่ครับเหมือนเป็นคนที่ยอม
<laughs> ก็มีครับมีเหตุผลแน่นอนครับ
บิดไปของเราจะเน้นจังหวะสนุกๆเลย
ครับก็แล้วก็ ความหมายในเพลงจะบอกถึงผู้ชายคนหนึ่งที่เขาไปชอบผู้หญิงคนหนึ่งแล้วผู้หญิงคนนี้เนี่ยทุกครั้งที่เราเจออ่ะเขาจะมาบิดขยี้หัวใจเราทุกครั้งไปครับ
เป็นความรู้สึกที่เราคิดเองด้วยอุปมาอุปไมยปะ
ก็ประมาณนั้นแหละเออ
ก็ประมาณนั้นครับผมเพราะว่าด้วย
คือ จู่ๆใครเขาจะมาบิดตัวเราแบบแหมไม่ใช่ผ้านะครับซักผ้าเสร็จแล้วบิดกันทันที
อ่าก็คือจริงๆเนี่ยก็เหมือนผู้หญิงเขาก็แบบแน่
คือ
เล่นหูเล่นตากับเราตลอดเวลาทุกครั้งที่เจอไงครับ
เออ
ชีวิตจริงมีไหม
เอ
ชีวิตจริงเหรอ้ครับ
ยเอ้ย
ก็นี่แหละครับแฟนคลับทุกคนเนี่ยครับก็ชอบเล่นหูเล่นตาแล้วนะ
อ่า นั่นแหละ
แล้วหลังมาเล่นกล้องด้วยนะฮะโอ้ถ่ายกันมิบมับมิบมับเลยนะครับแฟลชใช้ได้เลยตอนนี้นะฮะ
<laughs> ครับผม ครับ
อืม
เหมือนยกเวทีเดอะสตาร์มาไว้ที่อสมทลำปางกันเลยนะครับ
มากันเยอะมาก
ตัวสต็อปก็คืออย่างที่บอกไปเมื่อกี้เพลงหยุดไม่ได้แล้ว
ใช่ค่ะ
ก็บ่งบอกถึงตัวเรานั่นแหละ
ใช่ครับแต่ว่าในเพลงนี้ก็เป็นการอุปมาอุปไมยเหมือนกันค่ะแต่ว่าอุปมาอุปไมยในการใช้เอาภาษาอังกฤษมาอุปมาคือแบบว่าเปรียบความรักเหมือน speed อะไรสักอย่างหนึ่งคือความเร็วที่มันแบบพุ่งไปไกลแบบ no limit ติด speed อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ลักษณะประมาณว่าถ้าหากว่าไปช้าๆนิ่งๆมันไม่ทันการ
ไม่ทันการค่ะต้องรีบไปแล้วไปอย่างแบบ
ไม่หยุดด้วย
หยุดแบบไม่ได้อะค่ะใช่
นะครับแต่เพลงไม่ว่าจะตอนนี้ต้องบอกตรงๆนะถ้าผมทำชาร์ตเนี่ยต้องยอมรับว่าเขาขึ้นชาร์ตอันดับหนึ่งอยู่แล้ว
เยอะ
นะครับเพราะมาแรงมาก
โอ้
มาขึ้นชาร์ต
ที่ไหนครับ
ที่ลำปางนี่เลย
โอ้โห
เอ้ย
คุณรู้ไหมฮะว่าประมาณสัก100ข้อความต่อวันเนี่ยไม่ต่ำกว่า50ข้อความมาละ ทุกชั่วโมงด้วย
เอ้
แล้วประมาณชั่วโมงของพี่เอนะบอกว่าขอสัก2รอบได้ไหมไม่ว่าจะ
ย ว่าโหด
ก็เลยแปลกใจว่าเอ๊ะถ้าฟังสัก2รอบนี้ผมขอคิวเพลงจาก Exact ได้ไหม
ดีใจมากจริงครับที่ได้ข่าวโอ้โหข่าวดีมากจริงครับก็
ไม่ว่าจะเอางี้เพลงของเราเป็นไงว่ามาเลยดีกว่า
ขอบคุณมากจริงๆครับ
ในมุมมองของเรา
ก็สำหรับเพลงของฮัทนะครับไม่ว่าจะก็เป็นเพลงแนว ป๊อปฮิปฮอปนะครับก็เป็นเพลงสำหรับคนที่ชอบฟังเพลงสบายๆตามภาษาคนอารมณ์ดีต่างๆเนี่ยครับ ก็ แล้วก็เนื้อหาของเพลงครับก็ประมาณว่าน่ารักน่ารักเลยครับแบบผู้ชายคนหนึงเนี่ยซึ่งบางทีอาจจะทำตัวไม่สนใจนะนิ่งทำตัวเย็นชาหรือบางทีอาจจะไปมองพระจันทร์อะไรอย่างเงี้ยครับหรือไปแล้วบางทีก็อาจจะดูมือถือไปบ้างหรือแต่ยังไงก็ตามนะครับไม่ว่าจะวันไหนเดือนไหนปีไหนเนี่ย
ครับ
เขาก็ยังอยู่ตรงนี้ครับก็จะไม่ไปไหนก็จะรักเธอแค่คนเดียวครับ
พูดได้ซึ้งมากแต่สามคนที่ฟังอยู่รู้สึกเอียนมาก
รู้สึกจะเขาฟังมาหลายรอบแล้วครับ
ฟังมาหลายรอบแล้วใช่ไหมทุกสถานีพูดอย่างนี้แหละนะครับแต่ที่แน่ๆตอนนี้เราก็มีผลงานเป็นของตัวเองในอัลบั้มรวมกันอยู่
ครับ
อัลบั้มที่ชื่อว่า The Star 8 นั่นใช่ไหมฮะ
ครับผม
ใช่ครับ
ตอนนี้ทำเรียบร้อยแล้ววางแผงเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยครับวางแผนเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ
หาฟังจากการดาวน์โหลดที่ไหนยังไงแนะนำได้ไหม
อ๋อก็เอาดาวน์โหลดก่อนเลยนะครับสำคัญที่สุดครับดาวน์โหลดดอกจัน123 5009แล้วกดโทรออกนะครับ
5009
ครับ
ใช่
ก็สามารถดาวน์โหลดเป็น เสียงรอสายเป็นริงโทน
อือฮึ
หรือเพลงเต็มหรือ MV ก็ได้ครับ
ครับก็สามารถที่จะติดตามได้ทั้ง8คนเลย
ใช่
ใช่
The Star 8
ใช่ครับ
ครับ
ในครั้งนี้วางแผงก็หาซื้อได้ทั่วไปแต่ถ้า
ครับ
ครับผม
วางแผนเรียบร้อยแล้ว
ดาวน์โหลดโฟแชร์แล้วก็ไม่ดีนะครับ
ไม่ดีครับ
ครับ
เฮ้
นอกจากอัลบั้มนะครับก็จะมีDVD คาราโอเกะครับ
มีแล้ว
ที่มีออกมาแล้วครับก็ไปซื้อมาฝึกร้องกันได้เลย
ภาพและเสียง
แน
ไม่ว่าจะวันพรุ่งนี้
่ โย
ได้เดี๋ยวจัดให้แล้วกันแต่ที่แน่วันนี้นะครับทั้ง4คนมาแทนทั้ง8คนนะครับก็จะมีคอนเสิร์ตเร็วๆนี้ด้วย
ใช่ครับ
ใช่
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 ใช่ครับ
ครับ
ครับ
คอนเสิร์ตยิ่งใหญ่มากค่ะ
ที่ไหนยังไงครับ
เป็นคอนเสิร์ตใหญ่ครับคอนเสิร์ตชื่อว่า 5678 The Star in Concert
The Star Concert
ซึ่งคอนเสิร์ตนี้จัดวันที่ 7 กรกฎาคมครับ 7 กรกฎาคม
7 กรกฎาคม
ที่ Impact Arena เมืองทองธานีก็
ไปซื้อตั๋วตัวนี้เลยที่ไหน
ใช่ครับที่ Thai Ticket Major ครับโทรจองได้เลย
ลำปางมีไหม
อ่า
ลำปาง
ไม่ไปเลยไปซื้อที่กรุงเทพได้
ทางอินเทอร์เน็ตได้ค่ะจอน
ครับผมอินเทอร์เน็ตได้
<laughs> ใช่
ซึ่งคอนเสิร์ตครั้งนี้พิเศษมากๆเพราะว่าเราจะรวม The Star ตั้งแต่ปี 5 ปี 6 ปี 7 ปี 8 ทั้งหมดก็รวมกัน
7 ปี 8
26 คน
ใช่ครับ
เยอะมากๆ
เหตุผลที่เขาตั้งแต่ปี5มาเนี่ยเพราะอะไรรู้ป่ะ
เพราะอะไรครับ
ปี1ถึงปี4เขาไม่ดีแล้วล่ะ
โอ้ย
เฮ้ย
แหม
เขาก็มี Star Wars กันไปแล้ว
อันนั้นเขาเรียวก็เหมือนกับยุคหลังหน่อยนึงอะไรอย่าง
ใช่
อ๋อ
งี้ครับใช่ก็รวมตัวกันครั้งยิ่งใหญ่ก็ไม่อยากให้พลาดกัน
ครับ วันที่7กรกฎาคม
วันที่ 7
ใช่
ที่ Impact
กรกฎาคม Impact Arena
ครับผม
นะฮะ
เมืองทองธานีครับ
แฟนคลับผมเชื่อว่าลำปางเชียงใหม่แถวๆจังหวัดใกล้เคียงเนี่ยเขาฟังเขาไปแน่นอนเพราะว่าเขาตามอยู่แล้วพวกเราขน
ครับ ครับ
ครับผม
าดนี้มาจากพะเยาจากเชียงรายเขายังมาได้เลย
โอ้โห
แค่กรุงเทพแค่นี้ชิวๆขำๆใช่ไหมฮะเดี๋ยวฝากทิ้งท้ายในเรื่องของผลงานของเราแต่ละคนกันหน่อยแล้วก็อาจจะมีมุมมอง
ครับผม
สำหรับน้องๆเยาวชนสักนิดนึงแล้วกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการเป็นศิลปิน
ครับผม
เอาเป็นฮัทเลย ครับ
ครับผมก็ ก่อนอื่นก็ขอฝากเพลงฮัทก่อนเลยครับไม่ว่าจะครับก็อยากให้ ดาวน์โหลดกันมาเยอะขอเพลงกันมาเยอะนะครับ
ครับ ซอฟครับ
ค่ะ ตอนนี้ก็ Stop ก็อยากฝากเพลงซิงเกิลแรกของพวกเราทุกๆคนนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งตอนนี้ Stop แล้วก็น้องเฟรมเนี่ยมีซิงเกิลพิเศษค่ะเป็นเพลงประกอบละครเรื่องมารยาริษยาค่ะ
อือฮึ
ที่จะเล่นจันทร์ถึงพฤหัสเนี่ยทุก เวลา สองทุ่มยี่สิบห้าเพลงของ
ครับ
Stop ชีวิตในมือเธอของน้องเฟรม เวลาไม่คอยใครก็อยากจะบอกว่าถ้าชอบผลงานของพวกเรานะคะ รักอย่างเดียวไม่มีประโยชน์ต้องดาวน์โหลดด้วยค่ะ
นี่ ใช้ได้เลย
ค่ะ
ซึ้งจังด้วย
ครับ
ครับผมของฮั่นนะครับก็ขอฝากเพลงบิดแล้วก็อัลบั้ม
มาเลยครับ
The Star 8 ด้วยแล้วก็คอนเสิร์ตครับ 5678 The Star in Concert แล้วก็ตอนนี้ตัวผมเองเนี่ยได้มีโอกาสไปเป็น guest ในคอนเสิร์ตพี่เจด้วยครับผม
อ้าว
ก็ยังไงฝากด้วยครับแล้วก็หนังสือ
มันแน่
Attitude ครับที่เพิ่งมา
พี่เจ ตลีน่ะเหรอ
ใช่ครับผม
อ้าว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 
น่า
อ่า
อ้าว
ใช่ครับ
อ้าว
เอ๊ะแบบ
ครับผม
ก็นะมีหนังสือด้วยนะฮะ
มีหนังสือด้วยครับ
ครับหนังสือชื่อว่าอะไรนะ
หนังสือ Attitude ครับ
Attitude
เนี่
yeah
นะครับ
ย
ของแคนนะครับตอนนี้หลายๆคนอาจจะเคยฟังเพลงแล้วผมเชื่อว่าแต่ละคนเนี่ยอยากจะเห็นเพลงที่เป็นภาพออกมาเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
MV ครับ MV ซึ่งบอกได้เลยว่าปีนี้เนี่ย MV พวกเราทั้ง8คนมีครบ8เพลงเลยแล้วก็สามารถชมได้นะครับที่ youtube.com/exactchannel ซึ่งตอนนี้เนี่ยปล่อยมาทั้งหมด5เพลงแล้ว
ครับ
ส่วนอีก3คนก็กำลังปล่อยตามมาคือ Can Stop แล้วก็ Hut นะครับได้ดูทุกคนแน่นอนครับผมอยากจะฝากในส่วนนี้ด้วย
โอเค แค่นี้ต้องยอมรับนะฮะคุยเก่งพูดเก่งด้วยนะครับเพราะจัดรายการเป็นนักจัดรายการวิทยุกันด้วย
ค่ะ อ๋อ
โอ้ย
เนี่ย
รม2ครับผม
ตอนม.2 จัดรายการวิทยุอยู่ที่
สุโขทัยครับผม
โอ้โหไม่ธรรมดานะฮะก็ถือว่ามีพื้นฐานเรื่องของวิทยุอยู่ด้วยเ
ไม่ธรรมดา
ครับผม
คยคิดอยากจะกลับมาจัดรายการอยู่ไหม
โอ้ยผมอยากลองทุกอย่างทำได้หมดนะตอนนี้อาจจะพูดดีขึ้น
ดี เดี๋ยววันนี้เราอาจจะได้คุยเรื่องของผลงานกันก่อนเดี๋ยวอนาคตอาจจะมีผลงานอะไรดีๆเด็ดๆให้เราได้ชมกันต่อ
ครับผม
ครับ
ไป
ครับผม
ผม
ค่ะ
ทั้งงานแสดงงานพิธีกรหรือจะเป็นเรื่องของงานเพลงต่างๆก็คงจะมีมาอีก
ครับ
แต่ที่แน่ขอทิ้งท้ายอีกนิดนึงแล้วกันเพราะช่วงนี้กระแสยูโรมาแรงมาก
ครับ ครับผม อ่าฮะ
อืม
เราเป็นเยาวชนด้วยเราดูบอลด้วย
ครับ
อ๋อ
ครับ
เราชอบคือบางทีเราไม่มีแรงเล่นในสนามเราเล่นบอลบนโต๊ะได้ไหม
อ๋อไม่ควรเลยนะคะไม่
เอ้ย
เป็นเกม
ควร อ๋อเป็นเกมอ๋อ
อ๋อเกม
ตั้งคอมพิวเตอร์
แหม
อ่าอ่า
ฝากไว้หน่อยแล้ว
บริหาร
โอ
กันนะฮะ
ด้วยมือ
เคครับ
เอาแต่ละคนว่าไงครับเชียร์อะไรบ้างเอาซอฟเชียร์อะไร
ซอฟเชียร์เยอรมนีกับอังกฤษค่ะ
นะครับ
คุณพ่อเนี่ยเชียร์อังกฤษหนูก็เชียร์เยอรมันก็รวมกันใช่
ดูแล้วอยากจะให้เราเยาวชนดูยังไงดีครับ
ก็คือ ดูความสามารถของเขาค่ะอย่างบางคนอยากเป็นนักกีฬาอะไรอย่างงี้ด้วยก็แบบหนูคิดว่าเป็นนักกีฬาเนี่ยนอกจากจะได้แบบ ความแข็งแรงแล้วก็แบบหนูว่าเงินดีด้วยนะคะใช่ถ้าแบบหมั่นฝึกฝนแล้วก็พัฒนาตัวเองเนี่ยดูการลวดลายการเตะของเขาดีกว่าไปเล่นการพนันอะไรอย่างนั้นค่ะใช่
ถูกต้องครับฮัทครับ
ครับผมก็สำหรับฮัทก็เชียร์ทีม
เชียร์
ลำปางเอ้ย
ลำปาง FC อยู่ท้ายตารางมาแล้วฮะอยู่ท้ายตาราง
แหม
เอาใจน่าดู
ก็เชียร์ทีมอังกฤษดีกว่าครับเพราะว่าส่วนตัวแล้วก็เป็นคนชอบทีมอังกฤษนะครับแล้วก็ชอบสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ
ครับ ครับแมนยู
ใช่ครับ
เด็กผีเนี่ย
แบบเพ
ครับ
โอ้เดี๋ยวผี
แล้วก็อยากจะฝากให้ทุกคนนะครับถ้าดูบอลดึกอย่างเงี้ยก็ อย่าดูบอลดึกครับเพราะว่าวันต่อไปอาจจะมีเรียนหรือไปทำงานอะไรอย่างงี้ครับก็อยากจะให้ดูแลรักษาสุขภาพกันดีกว่าไม่ก็ไปดูย้อนหลังก็ได้หรือแบบติดตามผลบอลก็ได้ครับอะไรอย่างงี้หรือแบบ
ทำงาน ครับ
ถ้ามันดึกมากจนเกินไปเนี่ยก็หลับไปก่อนก็ได้ครับแล้วค่อยปลุกนาฬิกาขึ้นมาดูครับอะไรอย่างงี้
โอเคครับผมฮันครับ
ครับผมสำหรับตัวผมเองเนี่ยเชียร์ทีมสเปนและก็อิตาลีครับแต่ก็เอาเป็นว่าบอกว่า
ครับ
อย่างที่ฮัทพูดไปนะครับ ขอพูดอีกทีหนึ่งก็คือเหมือนเรารู้จักแบ่งเวลาในการดูให้ดีแล้วก็เพื่อสุขภาพของตัวเองและเพื่องานเพื่อการเรียนที่ถูกต้องด้วยครับผม
ครับผมแคนครับทิ้งท้ายครับ
ครับก็อยากจะที่จริงเรื่องการดูบอลเนี่ยอยากจะฝากในเรื่องเล่นการพนันมากกว่าเพราะว่ามีเคยประสบการณ์หลายคนอย่างที่มหาลัยแล้วก็เห็นอยู่หลายคนที่เล่นบอลแล้วก็เสียแล้วก็เหมือนกับมีบางอย่างที่คือการที่เล่นการพนันผมว่าเนี่ยมันทำให้การดูบอลมันสนุกน้อยลง เพราะว่าเราจะไปกังวลกับมันว่าจะได้หรือเสีย
ใช่
ถ้าเกิดได้โอเคมีความสุขไปแต่ถ้าเกิดเสียเนี่ยรู้สึกว่าชีวิตก็จะแย่ลงมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากให้ดูแบบสนุกสนานดีกว่า
ครับ
หรือไม่ดูเล่นกับเพื่อนผมว่าเออดูเพื่อความสนุกเนี่ยจะดีกว่า เพราะฉะนั้นอย่าเล่นกันเลยครับการพนันครับเดี๋ยวระวังเสียตังค์เสียตัวเฮ้ยไม่ใช่เสียตังค์แล้วก็เดี๋ยวบางทีอาจจะเป็นอันตรายต่อตัวเองด้วยใช่ครับ
เสียความรู้สึกเราด้วยนะครับวันนี้ครบเลยนะฮะขอบคุณทั้งแคนฮั่นสต็อปฮัทด้วยแล้วกันนะครับเดอะสตาร์ 8แล้วยังไงก็อย่าลืมผลงานของเราต่อไปด้วยมีผล
ครับผม ใช่ครับ
ครับ
งานอะไรออกมาก็ส่งมาด่วนๆเดี๋ยวพี่เอช่วยเชียร์เต็มที่
เอ้ ย
นะฮะขอบคุณมากทั้ง4คนครับ
ครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ
ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย